จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองละงูและตำรวจสภ.ละงูได้รับแจ้งจากชาวประมงในพื้นที่ว่าได้ช่วยชีวิตบุคคลต่างด้าวชาวโรฮิงญา สิบ คนได้บริเวณรอยต่อระหว่างเกาะบุโหลนดอนและเกาะเขาใหญ่อำเภอละงูจังหวัดสตูลขณะพบลอยคอกลางทะเลเบื้องต้นทุกคนอยู่ในสภาพอิดโรยเนื่องจากลอยคออยู่ในน้ำเป็นเวลานานขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงขึ้นฝั่งบริเวณแหลมเต๊ะปันตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ละงูรับตัวต่อเพื่อช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนและประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าสอบสวนพร้อมทีมสหวิชาชีพสอบปากคำการเข้ามาในครั้งนี้ต่อไปแล้วด้านพันตำรวจเอกสิทธิพรหัสรังสีผู้กำกับการสภ.ละงูกล่าวว่าหลังได้รับแจ้งจากทางอำเภอก็เข้าช่วยเหลือชาวโรฮิงญาซึ่งเป็นผู้ชายสิบคนโดยให้ความช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนด้วยการให้น้ำให้ที่พักชั่วคราวแล้วได้เร่งประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและล่ามเพื่อเข้าร่วมสอบสวนการเดินทางเข้ามาในครั้งนี้ว่าเป็นการลักลอบเดินทางเข้ามาหรือถูกนายหน้าค้ามนุษย์นำมาปล่อยไว้ล่าสุดฝ่ายความมั่นคงทางทะเลจังหวัดสตูลได้ออกลาดตระเวนหาตัวบุคคลต่างด้าวที่คาดว่าอาจจะมีเพิ่มก่อนจะมาพบที่บริเวณเกาะกล้วยในพื้นที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลเป็นชาวโรฮิงญาชายหญิงและเด็กจำนวน สี่สิบเอ็ด คนแยกเป็นหญิง แปด คนชาย สามสิบเอ็ด คนเด็ก สอง คนอยู่ในสภาพหิวโหยทันทีที่ทางการจังหวัดสตูลเข้าช่วยเหลือด้วยการนำข้าวและน้ำมอบให้ต่างกรูเข้ามารับอาหารหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเตรียมนำตัวชาวโรฮิงญาทั้งหมดขึ้นฝั่งเพื่อสอบสวนว่าเดินทางมาชุดเดียวกันกับสิบชายชาวโรฮิงญาที่ลอยคอพบในท้องที่อำเภอละงูก่อนหน้านี้หรือไม่และสอบสวนถึงเส้นทางว่าใช้จังหวัดสตูลเป็นเพียงทางผ่านหรือถูกขบวนการค้ามนุษย์นำมาปล่อยไว้